สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับกับช่วงบรรยากาศยามเช้าครับ พามาชมกับแม่วัวครับ แม่วัวที่มีอาการเป็นสัดครับ เป็นสัดระยะยืนนิ่งครับนี่ครับ เรามาสังเกตดูครับว่า แม่วัวเป็นสัดระยะยืนนิ่งเราสังเกต อาการเช่นไรครับ โดยแม่วัวตัวนี้ครับ มีอาการเป็นสัดตั้งแต่เมื่อวานครับ เมื่อวานขึ้นหนักเลยครับ เราก็รอคุณหมอครับ เพื่อให้คุณหมอมาผสมเทียมให้ครับ เพราะว่าแม่วัวตัวนี้เราผสมไปแล้วครับ ครั้งแรกครับในวันที่ห้าครับ ผสมไม่ติดครับ เลยเมื่อวานแม่วัวมีอาการเป็นสัดครับ เป็นสัดหนักเลยครับ โดยที่ไม่กินหญ้าครับ แล้วก็กระโดดขึ้นลูกของเขาครับ วันนี้ช่วงเช้าเราก็มาสังเกตอีกครั้งครับ โดยช่วงนี้ อาการของเขาก็นิ่งนะครับ พร้อมที่จะผสมครับ เราสังเกตยังไงครับ วัวระยะยืนนิ่งที่มีอาการเป็นสัดครับหนึ่งครับ เครื่องเพศเลยครับนี่ครับ ผมพามาชมเครื่องเพศเลยครับ เครื่องเพศของเขานี่จะบานเหี่ยวครับ ลักษณะนี้ครับ ช่วงนี้แหละครับ เป็นช่วงที่เราสามารถผสมเทียมครับ แล้วก็ติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ถ้าวัวมีอาการเช่นนี้ครับ โดยเราสังเกตดูง่ายๆครับ และอย่างที่สองก็คือการการกินของเขาครับ อารมณ์ของเขาครับ อารมณ์ของเขานี่ก็จะชะเง้อมองครับ หรือว่าไม่ค่อยกินหญ้านั่นเองครับ นี่ครับ อาการวัวเป็นสัดระยะยืนนิ่งครับ ที่สามารถผสมเทียมครับ แล้วติดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ช่วงประมาณนี้ครับ เราสังเกตที่เครื่องเพศของเขาครับ ที่ผมแนะแนะนำไปครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ